ฝนตกบ่จ้างไปไหนเจ้า ขอฮ้องเพลงเก่าๆ แล้วฝนก็ตกขนาดเดี๋ยวนี้นะ เสียงครวญปวดร้าว เมื่อยามลมหนาวพัดลง ฟังเสียงร่ำร้องว่ารักลาไปกับฝน ก็สาวอยู่ใกล้เรือนเคียง ไม่เห็นสำเลืองมองดูสักหน หลงไปรักคนที่เขาชัง คิดดูบ้างไหมว่าเคยมีใครหนอที่คอยเฝ้า อยู่ทุกค่ำเช้าไม่ยอมสนใจลับหลัง ส่วนเธอนั้นมองไม่เห็นเอง แล้วมาร้องเพลงให้ฟัง ว่าเจ็บปวดจังหัวใจระบม คิดคิดก็ยิ่งสะสม สมในความซื่อ ซื่อจึงช้ำระบม สมแล้วที่โง่งม ยิ่งคิดยิ่งให้สงสาร ไม่อยากช้ำเติมให้ตรม คืนคมก็ยังเมตตา ถ้อยคำกล่าวมาว่ารักคนเขารักเราดีแน่ ไม่คิดเปลี่ยนแปรไม่แพ้อย่าเศร้าอุรา ส่วนเธอนั้นมองไม่เห็นเอง แล้วมาร้องเพลงให้ฟัง ว่าเจ็บปวดจังหัวใจระบม